บ้านไหนมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ น้องแมวดื่มน้ำน้อยนะ บางทีวางน้ำไว้เนี่ยเขาไม่ดื่มทันทีเนี่ยน้ำไม่สดใหม่เขาก็ไม่ดื่มแล้วนะคะ ปัญหาแบบนี้นะคะ จะทำให้เจ้าของอย่างเราเนี่ยกังวลมากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาดื่มน้ำน้อย ปัญหาสุขภาพเขาก็จะตามมา วันนี้มิ้งเลยมีตัวช่วยดีๆมาฝากค่ะ กับ Oneisall PW04 น้ำพุแมวไร้สายที่ทำให้น้องแมวเนี่ยอยากดื่มน้ำมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น แถมเจ้าของอย่างเราเนี่ยก็สบายใจมากขึ้นด้วยค่ะ มิ้งจะบอกไว้ก่อนนะคะ มิ้งมีปัญหานี้มากเลยนะคะ น้องแมวของมิ้งนะดื้อมากเลยนะคือถ้าเกิดวางน้ำไว้นานเกินไปเขาก็ไม่ดื่มนะคะ มิ้งอาจจะต้องคอยเปลี่ยนน้ำให้เขาตลอด ทีนี้เนี่ยมิ้งก็จะกลุ้มใจนะคะ เพราะว่าเวลามิ้งเช็คในกระบะทรายของเขาว่าเขาดื่มน้ำน้อยเขาก็จะฉี่น้อยลงค่ะ มิ้งก็กลัวโรคต่างๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำพุแมวแบบไร้สายแล้วเนี่ยเขาจะดื่มน้ำได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะคะ มาดูพร้อมกันภายในคลิปได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ได้มานะคะ นี่ก็จะมีถาดสแตนเลสแบบนี้เลยนะเขาเป็นสแตนเลส304 ทั้งตัวถาดแล้วก็ตัวรองน้ำเลยนะคะถัดจากถาดสแตนเลสนะคะ ก็จะเป็นถาดพลาสติกหลุมแบบนี้ค่ะ มีคู่มือค่ะ พอยกออกมานะคะ ข้างในเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มาให้เรานะคะ มีไส้กรองมาให้เรา 3 ชิ้นนะคะ ตัว Master Control Module ตัวนี้นะคะ นี่แล้วเขาก็จะมีปั๊มน้ำมาให้เราค่ะ และสายชาร์จ Type C ค่ะ ตัวสายนะคะจะเป็นแบบถักด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงเลยค่ะอะแดปเตอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น 5 โวลต์ 1 แอมป์นะคะ สุดท้ายนะคะ แปรงสำหรับทำความสะอาดค่ะ คราวนี้นะคะเรามาประกอบกันค่ะ ประกอบง่ายมาก ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาตัวปั๊มน้ำนะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอาหัวแจนะคะ เสียบเข้าไปในรูตรงนี้ จากนั้นนะคะเราก็เอาเขามาวางบนถาดสแตนเลสนะคะ นี่แล้วเขาก็จะเอียงลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเวลาที่เขาไหลมานะ จะได้เทราดลงมาบริเวณตรงนี้นะคะ ผ่านกรองนะน้องแมวเราก็จะได้กินน้ำที่สะอาดตลอดเวลานะคะ แล้วก็ใส่ตัวกรองค่ะ ตัวกรองนะคะ เอาด้านที่เป็นหลุมแบบนี้นะคะ วางลงไปค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็วางถาดสแตนเลสทับลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ แล้วก็วางตัว control ลงไปตรงนี้ค่ะแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะชาร์จแบตนะคะ เราชาร์จเขาตรงนี้นะ นี่นะคะ ถ้าเป็นสีขาวกระพริบแบบนี้นะ แสดงว่าแบตยังไม่เต็มนะคะ ก็ต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดสีขาวหยุดนิ่งนะคะ ก็แสดงว่าแบตเต็มแล้วนะ และถ้าเกิดเขาขึ้นไฟสถานะสีแดงนะคะ นั่นแสดงว่าแบตเขาใกล้จะหมดแล้วนะคะ พอเราชาร์จเสร็จนะคะ นี่เราก็ต้องปิดจุกตรงนี้ให้แน่นนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะ จะเสียบสายไว้ตลอดเวลาเนี่ย เราก็เสียบสายไว้ได้เลยนะ เนี่ย แบบนี้นี่นะคะตัวนี้ห้ามเอาไปล้างน้ำนะคะนอกนั้นล้างน้ำได้หมดเลยนะเทน้ำนะคะก็เขาจะมีตัวบอกเราอยู่นะคะว่าอย่าเกินตัวแม็กซ์ตรงนี้นะคะเตรียมน้ำสะอาดให้น้องแมวแล้วนะแล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะนี่ขวดแบบ 1.5 ลิตรนะคะขวดที่2มิ้งจะเติมให้พอดีขอบแม็กนะคะ โอเค ชั้นสุดท้าย ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสแตนเลส304 นะคะทั้งใบเลยนะดูหรูแล้วก็แข็งแรงทนทานมากค่ะที่สำคัญคือปลอดภัยกับสุขภาพน้องแมวด้วยนะช่วยลดปัญหาสิวแมวจากพลาสติกได้ด้วยค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำพุแมวแบบไร้สายนะคะรุ่นนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันต่างๆแล้วก็การรับประกันมาให้ถึง1ปีค่ะมีศูนย์บริการดูแลหลังการขายด้วยนะคะและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ดูแข็งแรงค่ะที่สำคัญเนี่ยเขาใช้งานได้2แบบนะคะเราเนี่ยจะเสียบปลั๊กไว้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะใช้แบบไร้สายในการชาร์จไฟก็ได้นะคะซึ่งทำให้มิ้งไม่ต้องกังวลเวลาไม่อยู่บ้านค่ะไม่ต้องเสียบปลั๊กค้างเอาไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าน้องหมาของมิ้งชอบแทะปลั๊กไฟเล่นมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเนี่ยสามารถชาร์จไฟได้เนี่ยก็ลดปัญหานะคะน้องหมาของมิ้งมาแอบแทะสายไฟได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอ๊ะเราชาร์จเนี่ยจะใช้ได้นานหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขามีความจุแบตเตอรี่มาให้ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะชาร์จทีเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้ 45-60 วันเลยนะคะแถมมีไฟ LED เตือนเมื่อน้ำใกล้หมดหรือว่าหมดด้วยค่ะการเปิดปิดนะคะแตะที่ปุ่มเปิดปิดค้างไว้3วินาทีค่ะไอคอนดาวเทียมค่ะเป็นโหมดเซ็นเซอร์นะคะไฟติดที่ไอคอนเนี่ยเมื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวน้ำจะไหลค่ะไอคอนนาฬิกาค่ะเป็นโหมดสลับค่ะไฟจะติดค้างที่ไอคอนนะคะจ่ายน้ำ30วินาทีทุกๆ30นาทีค่ะไอคอนฟิลเตอร์ค่ะไฟสีขาวขึ้นค้างที่ไอคอนนะคะเป็นการแจ้งเตือนสถานะไส้กรองค่ะแต่ถ้าเสียบสายไว้ตลอดนะคะน้ำจะไหลต่อเนื่องเมื่อเสียบปลั๊กก็แล้วแต่เราเลือกนะคะส่วนมิ้งใช้โหมดเซ็นเซอร์ค่ะเพราะเวลาที่เขาตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ยน้ำพุเขาก็จะไหลแบบนี้ค่ะซึ่งดึงดูดน้องแมวของมิ้งเนี่ยให้มาดื่มน้ำได้ดีขึ้นค่ะและเวลาที่น้องแมวมาดื่มน้ำนะคะอาจจะมีฝุ่นผงขนแมวอาหารแมวหล่นลงไปได้นะคะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำสกปรกนะคะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีระบบกรองหลายชั้นพร้อมคาร์บอนกำมันค่ะดักจับขนแล้วก็สิ่งสกปรกทำให้น้ำที่น้องแมวดื่มเนี่ยสะอาดตลอดเวลาค่ะสำหรับปั๊มนะคะเสียงปั๊มเงียบมากนะเสียงต่ำกว่า30 เดซิเบลค่ะนี่มินจะลองให้ฟังเสียงดูนะคะ ความจุรุ่นนี้นะคะเขาให้มาถึง 3.5 ลิตรค่ะเหมาะสำหรับบ้านที่มีแมวหลายตัวหรือว่าบ้านไหนที่ต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆหรือว่าทำงานทั้งวันมีภารกิจเดินทางบ่อยก็มีน้ำพอเพียงให้น้องดื่มค่ะซึ่งตรงนี้นะเขาจะมีช่องแสดงระดับน้ำมาให้ด้วยค่ะตัวเครื่องเนี่ยสามารถถอดมาทำความสะอาดได้ทุกชิ้นนะคะทำความสะอาดง่ายจะล้างมือหรือว่าเข้าเครื่องล้างจานก็ได้ค่ะสรุปเลยนะคะ Oneisall PW04 นะน้ำพุแมวไร้สายรุ่นนี้นะคะ ใช้งานสะดวกค่ะ ดีไซน์สวยมากมิงชอบมากนะคะ ประหยัดไฟแล้วก็แบตอึดค่ะ มีโหมดให้เลือกตามพฤติกรรมของน้องแมวนะคะ บ้านไหนน้องแมวดื่มน้ำน้อยเนี่ยลองเปลี่ยนมาเป็นน้ำพุแบบนี้ดูนะคะ น้องเนี่ยจะดื่มน้ำได้เยอะขึ้นค่ะ ซึ่งรุ่นที่มิงใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคา 1,790 บาทค่ะ ใครกำลังหาน้ำพุแมวที่ตอบโจทย์ทั้งน้องแมวทั้งเจ้าของนะคะ ตัวเนี้ยมิงอยากจะบอกว่าคุ้มมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านี้ฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ